วิธีการใช้ตีนผีติดซิปของจักรรุ่น JK สิบเจ็ด บี นะคะ ให้ดูก่อนตีนผีหน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาเลือกลายเนาะใช้ตะเข็บเส้นตรง รุ่นนี้จะใช้เป็นเบอร์ แปด หรือเบอร์ เก้า นะคะ ส่วนหนูจะใช้เป็นเบอร์ เก้า นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ตีนผีเข้าไป ตีนผีติดซิปสามารถใส่ได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ เริ่มจาก หนูจะใส่ทางด้านซ้ายนะคะ นะแบบนี้ ไม่สามารถใส่ได้ในกึ่งกลางเนาะ เพราะว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับการป้อนผ้า ว่าเราจะติดซิปฝั่งไหนนั่นเองเนาะ ได้ซิปมาแบบนี้ เอาผ้าวางลงไป นะคะ ลักษณะของมันก็คือตีนผีติดซิปเนี่ย เวลาเย็บเนี่ยจะไม่โดนซิปนะคะ ตีนผีจะไม่ทับซิปแบบนี้เนาะ ถ้าเราเย็บฝั่งซ้าย เราก็วางตีนผีแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราเย็บทางด้านขวาล่ะคะคุณนุ้ย ถ้าเย็บทางด้านขวาสมมติเราป้อนผ้าไปแบบนี้ก่อน ใช่ไหมคะ เอาซิปเข้ามาแบบนี้ เราจะติดซิปฝั่งซ้ายไม่ได้เนาะ เราก็ต้องขยับ อ่ะ ขยับมาฝั่งขวา นี่แบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิมเนาะ เอาเพื่อไม่ให้มันเกะกะเนี่ย เอาด้ายเนี่ยปัดไปด้านหลังของตีนผีแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาติดข้างนี้ละกัน ถ้าทำจริงๆทุกคนอาจจะต้องเนาหรือกัดเข็มหมุดนะคะ อันนี้นุ้ยสาธิตให้ดูในการใช้ตีนผีเนาะ ปักเข็มลงไป นะ แบบนี้เลย เดินหน้า ถอยหลังย้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็เดินหน้า นะคะ จะสังเกตว่าตีนผีด้านหน้าจะทับกับผ้าพอดีเป๊ะเลยเนาะ ส่วนตีนผีด้านหลังจะอยู่บนตัวซิปแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นการติดซิปแบบปกตินะคะ แบบเบสิกเลย เพราะว่าซิปจริงๆมีหลายชนิดเนาะ ทีนี้เราก็ดันขึ้นไป ดันหัวซิปขึ้นไป เอ่อ ยกตีนผีขึ้นนะคะ แต่ให้เข็มมันปักผ้าไว้เนาะ ตำแหน่งมันจะได้ไม่เคลื่อน นะ พอได้แบบนี้ปุ๊บก็ นี่ค่ะ การใช้ตีนผีติดซิปของจักรรุ่น JK สิบเจ็ด บี สามารถทำได้แบบนี้เลยนะคะ